ถ้าอันไหนเป็นโมโหอ่ะเดี๋ยวคนก็มาดูเองแหละล้านหนึ่ง ตอบเป็นยิ้ม แต่ว่าตาเราอาจจะแข็งไปนิดนึง
เกิดใส่กับทุกวัน แต่เราก็ไม่อยากให้ตัวเองเป็นผีบ้าไงตูมระเบิดจ้า ทุกคนเชื่อป่าวว่าโมเจอเหตุการณ์
คนท้าทายระบบ เอ้า คนชอบดูแบบตลกดี เราไม่ได้อยากโมโหทุกคลิปไง คืออยากเล่าอ่ะ เหมือนมันเจออะไรแล้วมันอยากเล่าให้คนฟังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ไม่ได้คาดหวังว่าจะมีคนมาดูด้วย คืออยากลองว่า
เออ
เอ้ย คือโลก TikTok มันเป็นยังไงนะ อยากรู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเล่าเรื่องตัวเอง กลายเป็นว่า เอ้า คนชอบดูแบบตลกดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ด้วย shot feel ด้วย
เออเพราะหลายคนก็ชอบท้าทายระบบ
ด้วยค่ะ เราก็ชอบเล่นด้วยไง คนท้าทายระบบ
เออ
ไออย่างล่าสุดก็คือโมชอบแบบเล่าว่าโมใช้ skincare อะไร เขาก็จะมาถามว่า เห็นชอบหลายตัวสรุปชอบตัวไหนกันแน่
เออเลิศเลิศแล้วตอบยังไงเราตอบยังไง
อันนี้คือกดเลยเหรอ
โมบอกว่าคนเราชอบอะไรที่อยากชอบก็ได้ไม่มีเป็นหมื่นเป็นแสนเราอยากจะชอบอะไรก็ได้อะไรเงี้ยค่ะ แต่ตอบเป็นยิ้ม แต่ว่าตาเราอาจจะแข็งไปนิดนึง
เอาแต่ยิ้ม เอาแต่ยิ้มนิดนึงเหรอ
ยิ้ม ถ้าอันไหนเป็นโมโหอ่ะเดี๋ยวคนก็มาดูเองแหละ ไม่รู้เป็นอะไรเนี่ย กลายเป็นเหมือนอัลกอริทึมไปแล้วอ่ะ
เราจะมาแสนหวานไม่ได้เลยขายไม่ได้
เคยอะคนดู500
แล้วถ้าวีนปุ๊บวีนปุ๊บ
แล้วพอโมโหล่ะ
ล้านหนึ่ง
โอ้
จริง
จริงเหรอ
จริง
โมโหปุ๊บทุกคลิปก็จะขึ้นเลย
ใช่ ซึ่งเราไม่ได้อยากโมโหทุกคลิปไง พี่ๆนักข่าวทุกคนอะคือรู้จักโมมานานมากแล้วว่าโมอะก็เป็นแบบนั้นมาตั้งนานแล้ว แค่เหมือนโลกสื่อโซเชียลมันไม่ได้แบบ
เร็ว
แพร่หลายขนาดเนี้ยค่ะ
มันดีใจมาพอรู้คนรู้จักตัวตนของเราจริง
ดีใจมาก ดีใจมาก ชอบมาก ขอบคุณ TikTok ค่ะ ค่ะ
I love TikTok เหรอ
I love TikTok ค่ะ ที่ทำให้คน
คิดว่าเรา สู้ได้หมดใครมาลูกคนไหนเราสู้ได้
เฮ้ยไม่ไม่ไม่เราก็ไม่ได้แบบสู้ขนาดนั้น จริง ๆ เราก็ต่อหน้าเราก็ไม่ใช่ว่าไปทุบคนอะไรอย่างเงี้ยบล็อกเลยบล็อกไม่ต้องไปสู้ไม่ต้องไป
ๆไม่มี
toxic เดี๋ยวเขาก็ไปสมัครให้เขาใหม่มาเลย
เนี่ยเราก็ท้าทายเขาชัดเจน
แสดงว่ามันมี
อุ้ยเนี่ยจบวันนี้ไปไม่ใช่คอมเมนต์มาท้าทายระบบ เพราะว่าอยากสนุกนะ
ไม่เราสนุกไปกับเขามาเวลาเขามา
ไม่หนุก ถ้าด่าไม่หนุกแต่ถ้าแบบเชิงคำถามเนี่ยก็จะตอบได้ ประมาณนึง ถ้าโมเหงาโมจะตอบ แต่ว่าถ้าโมยุ่งอยู่โมก็จะไม่ตอบ มัน random มาก ๆ เลยอ่ะ
แสดงว่านี่มันคือทางของเราแล้ว
น่าจะใช่ค่ะ
ถ้าอย่างเวลาคนให้รีวิวอ่ะ
มีค่ะ ก็จะบอกเขาไปตรงๆเลยว่าโมขอใช้ก่อน ไม่ใช่ว่าส่งสคริปต์มาให้โมพูดอย่างเงี้ยโมทำไม่ได้นะ โมขอใช้แล้วโมก็จะ feedback ว่าอะไรยังไงอะไรเงี้ย แล้วก็ พูดไปตามแบบที่เราชอบอะค่ะ